กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับกับผมPutti Tong ในวันนี้นะผมจะมาทำการบอกวิธี การสมัคร MetaMask แล้วกัน MetaMask นะครับก่อนอื่นเลยนะเราให้เข้าไปที่โคมของเราหรือไม่ก็ Eagle ของ Microsoft นะครับเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราก็เข้าไปที่ Google พิมพ์ไปใน Google ของเรานะครับว่า MetaMask นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็เจอเนี่ยเห็นไหม MetaMask เนี่ยสำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์ก็เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็ได้นะครับใต้ description อะไรนะนี่แล้วมันก็จะเป็นหัวข้อแรกเลยครับคำว่า MetaMask นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยคลิกกรอก รอโหลดสักครู่พอดีเน็ตหนูไม่ดีเท่าไหร่พอมันเพิ่มเข้ามาตรงนี้แล้วก็ให้เราทำการเพิ่มส่วนขยายนะครับเนี่ยเพิ่มในโคมเนี่ยสีฟ้าเนี่ยครับฝั่งขวามือของเราเห็นหรือเปล่าทุกคนถ้าเห็นแล้วก็ทำการคลิกเข้าไปเลยนะ โชว์พอคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็จะขึ้นคำถามอะไรของมันเยอะแยะมากมายเราก็ไม่ต้องสนใจเรากดเพิ่มส่วนขยายต่อไปครับ พอกดปุ๊บมันก็จะทำการดาวน์โหลดส่วนขยายนี้มานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เราสักครู่ จัดทางลัดอะไรไม่รู้แล้วนี่มันเด้งมาหน้านี้เองเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ MetaMask เนี่ยแล้วสังเกตบนขวาบนของจอเราดีๆตรงนี้นะครับมันจะมีเพิ่มรูปน้องหมาสีส้มนั่นก็คือโลโก้ของ MetaMask นั่นก็คือเวลาเราจะเข้าแอป MetaMask เนี่ยเราเข้าได้ในนี้เลยนะครับแต่นี้เราจะพูดถึงขั้นตอนการสมัครก่อนแล้วกันไปที่ Get Start นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำการสมัคร MetaMask นะอันนี้มันก็จะถาม2อันไออันฝั่งซ้ายนี่คือถ้าหากเรามี MetaMask อยู่แล้วนะครับเราก็กดอันนี้ได้เลยเพื่อเข้าไปทำการล็อกอินนะแต่ถ้าหากสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะก็ให้เข้ามาที่สร้าง wallet นะครับอย่างผมมีอยู่แล้วผมไม่รู้จะสร้างอยู่ทำไมแต่จะสร้างให้ดูแล้วกันนะ เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปที่สร้าง wallet คลิกเข้ามาปุ๊บ ผมกด again ไปเลย โจ้อย่าลืมกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับไม่รู้ให้กดทำไมแล้วกดไว้ก่อนอันนี้ก็สร้างรหัสของเราได้เลยจะสร้างว่าอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะตั้งเป็นอะไร รหัสน่าจะเหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากที่เราใส่รหัสเสร็จนะรหัสอันบนกับอันล่างจะใส่เหมือนกันนะครับเขาให้ใส่ยืนยันซ้ำเฉยว่ากันไว้ก่อนเผื่อเราพิมพ์ผิดพอถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บเราก็กดไปที่สร้างปุ่มฟ้านี่นะครับคลิกเข้ามารอมันหมุนสักครู่พอมาตรงนี้ปุ๊บ ไม่ต้องสนใจหรอกมั้งกด next ไปเลยครับกดถัดไปตรงนี้นะครับตัวฟ้าๆเหมือนเดิมคลิกเข้าไปเตือนฉันในภายหลังการคลิกอ๋ออันนี้น่าจะเป็นการคลิกเพื่อให้เราดูรหัสผ่านเอ้ยไม่ใช่รหัสผ่านดิเหมือน ID ของเราอ่ะ ID ที่ทำการล็อกอินนะครับซึ่งเราไม่ได้เป็นคนสร้างเองนะสร้าง ID เราสร้างแค่รหัสผ่านนะครับส่วน ID เนี่ย ทาง MetaMask มันจะทำการจัดการให้เราอันนี้เดี๋ยวผมทำการคลิกเลยนะ ปุ๊บพอคลิกปุ๊บมันจะโชว์คำพวกนี้มาครับให้เราทำการก๊อปมันไว้ก่อนนะหรือไม่ก็จดไว้ใส่กระดาษอะไรก็ได้อย่างผมเนี่ยผมจดใส่ notepad ไว้แต่จริงๆวิธีนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าคอมเราโดนแฮ็กนี่ก็ไปหมดอ่ะขั้นต่อไปก็กดถัดไปได้เลยครับอย่าลืมนะก๊อปไอ้ตรงนี้ไปด้วยช่องนี้กดถัดไป กดถัดไปปุ๊บมันก็หน้าต่อมามันก็ให้เราทำการยืนยันคลิกตามเรียงตามไอ้คำเมื่อกี้นี้เลยนะครับที่มันโชว์ให้เรานะที่ผมบอกให้จดลง notepad หรือในถ้าให้แนะนำก็จดใส่กระดาษอะไรอย่างนี้ไว้นะเอามาขั้นตอนนี้แล้วให้ทำการคลิกเลือกไปเลยครับตรงกับให้ตรงกับที่มันเขียนไว้ให้เรานะ แล้วก็ปรับนี่พอผมทำการเลือกทั้งหมดนี้แล้วเรียงให้ตรงนะครับ กับตอนแรกที่มันขึ้นมานะ พอเราเรียงตรงปุ๊บเราทำการกดยืนยันนะครับยินดีด้วยคุณได้ผ่านการทดสอบแล้ว กดฟ้าๆเนี่ยครับ กดคลิกเข้าไปวับอันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกฮะ กดปิดไปเลยตอนนี้เราก็มี MetaMask เป็นของเราแล้ว ซึ่งหน้าแรกเลยมันโชว์เป็นเหรียญ ETH เลยนะครับ อันนี้เท่านี้แล้วก็สมัครสำเร็จแล้วภายในเวลาอันสั้นไงเป็นไงเร็วไหมทุกคน ต่อมานะผมจะบอกวิธีการเข้าใช้นะครับ สมมติเราไม่ต้องเข้ามาหน้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้ เราจะแบบดู YouTube อะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะดูไอ้นี่นะ แบบว่าเข้า Google หรืออะไรไปก็ได้ แล้วก็พอเราจะดู MetaMask อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปหาหน้าใหญ่อย่างนี้นะครับ ให้เรามาที่ขวาบนของจอที่ตอนแรกผมบอกไปได้เลยนะ กดที่รูปหัวหมา MetaMask สีส้มเนี่ยนะครับพอมาปุ๊บมันก็จะเข้ามาใน MetaMask ขนาดย่อมของเราให้เลยนะครับ เหมือนเข้าในมือถือเลยอ่ะ อันนี้มีเครือข่ายอะไรให้ add ไป อันนี้ผมก็สอนแค่สมัครนะครับ มันก็มีเพียงแค่เท่านี้ฮะ แล้วก็ถ้าหากเข้ามาก็กดออกจากระบบก็ได้นะครับ ถ้ากันไว้เผื่อคนมาแฮ็กเครื่องแบบเข้าเครื่องเราได้ มันก็ยังไม่รู้รหัสตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ถ้ามุดเรารีเครื่องไปหรืออะไรไงเนี่ย เราก็ต้องมานั่งใส่รหัสใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ต้องใส่ไอเรียงคำนั้นใหม่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเครื่องมันจะจำให้เรานะครับ แล้วก็ใส่แค่ password ที่เราทำการตั้งไปเองนะครับ ในตอนแรก แล้วกดปลดล็อก เนี่ยมันก็เข้ามาได้เลยครับ ทีนี้เราจะทำการว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้วิธีการสมัคร MetaMask ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย